โอ้ปลาตองอีกครับพี่น้อง ตัวที่สองครับปลาตองสลับซับ โอ้ โห ครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้ผมก็ชิมา ใส่เบ็ดเด้อครับเด้อวันนี้ มาใส่เบ็ดอยู่หนองกันนะ ห้วยอันเก่านะที่ลงมาทางใต้เนี่ยครับแล้วน้ำขึ้นมานี่ฝนตกแห้งวัน น้ำห้วยเราขึ้น ได้ได้เบ็ดมาสามสิบสามสิบห้าหลางครับ ครับรอติดตามนะครับแล้วผมมาค้ำในข้างในวันนี้ผมคิดได้คอใส่เบ็ดก่อนนะครับนะถ้าพบกันตัวแรกเลยตัวแรกผมคิดมาการอยู่รอบนึง ครับขอใส่เบ็ดก่อนนะครับแล้วพี่น้องเด้อ ครับติดตามครับ มันสิมืดแล้ว ครับพี่น้อง ผมก็ใส่เบ็ดแล้วแล้วครับนี่ สามสิบห้าหลัง โบถือ นะพี่น้องเนี่ยผมจะได้ กลับมือกินข้าวกันก่อนครับนี่ เดี๋ยวผมจะจะออกมา จะเบิ่งรอบ นึงรับลองเบิ่งครับมันทึกหรือบ่ทึกก็ได้ ครับมันเป็นตะยามโตเป็นตาไส้โต้ไข่ ที่เปลี่ยนยือเพิ่นอยู่ ครับ ครับผมก็ออกมาแล้วครับพี่น้องครับนี่ อย่าเบ็ดรอบเล็ก เป็นอะไร โอ้นิ่งขนาดนี้ก็เลย อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนยือมาก่อน ร้านนี้เป็นอะไร นิ่ง นิ่งขนาดเลย รอนเบื้องเยอะก่อน ยังอยู่ เยอะยังอยู่ หลังข้างๆนะ ข้างบน เอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้ว ปลาอย่างกันดิ อู้นี่ครับนี่ ปลานั่นน่ะนี่ อ่าเมื่อแห้งเนาะ ปลาเสื่อมครับพี่น้อง เอาก่อน นี่ ปลาเสื่อม เอาผมเก็บก่อนเลยครับ ตัวเล็กกับบ่ใหญ่ไปเลยดอก น้ำขึ้นเลย ท่วมคันเบ็ดนี่ เข้ามา เอาละครับบาทนี่ ล้างดีครับผม เอาพี่น้องผม เอาละครับไม่โดนแล้วครับชีเมนปลายัง อู้เอาละครับพี่น้องอะไรมาแล้วมาแล้วชีเมนปลายังเท่านั้นละ มาครับนะ เอาผมขอเอาก็ได้ ขึ้นมาโอ้ย ฟังเสียงครับพี่น้อง ฟังเสียงกันนี่ ฟังเสียงครับพี่น้องเนี่ย เสียงง่ายครับ กินลึกๆไหม โอ้ย เอาละครับเอาละครับ เบิ่งปลาครับเบิ่งปลาเนี่ย เนี่ย ปลาตองครับเนี่ย โอ้ถึกหลังสุดท้ายพอดี ถึกสามตัว ปลาก่อน โอ้เกาะบ่ได้เกาะลึกปานใดโอ้โห นัวสิประมาณนะครับมาได้อยู่สามตัวนี่ นี่ครับนะ ตัวปลาสะแงงแล้วก็ปลาซึมง่ายเลยครับ ติดอยู่สามตัว เอาครับผมขอใส่เบ็ดลานนี้ก่อน เอาครับผมมาฮอตรถแล้วนี่ แต่คิดได้มือนะพี่น้องนี่ ผมก็คิดได้มือแล้ว พุละ มื้อเช้าจะพอกัน รอบเช้าบัดนี้ มากู้เบิ้งรอบกลางคืนได้สามตัวปลาตองตัวนึงกับปลา สะแงงตัวนึงกับปลาเนื้ออ่อนปลาซึมเฮานะ ตัวนึงครับสรุปได้สามตัวกลางคืน บ่เห็นปลาดุกสักตัว น้ำก็ขึ้นแห้งอยู่แต่ปลาบ่กินเบ็ด ผมก็ได้เปลี่ยนเหยื่อไว้หมดเลยละ เอาครับพี่น้องรอบเช้าเจอกัน ครับ ครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ฝนเพิ่งตก ผมเพิ่งออกมาฝนตกเช้ากินนี่ผม ลุงก็กินน้ำมาทางกัน ภูเขาทางภู ฝนมาอีกแล้วภู ขามาอีกแล้วฝนนะ คือกระยามมองอยู่ใต้ภู โอ้ยามมองอยู่ถึงใต้ภู ถือบุหลายบ่ ลางนี่พี่น้องโอ้เอาแล้วพี่น้องลางนี่ โอ้ ยกแล้วครับลางนี่คันเบ็ดได้ ติดเลยนี่ ติดเลยครับพี่น้องนี่ นี่คันนี่ มันครับพี่น้องนี่ นั่นนะครับมันจะเป็นปลาอย่างมันใหญ่มันเด่นมากเลย คือโยกมันแห้งมาไหนครับ เอาขึ้นก่อน เห็นปลาอย่างเนาะโอ้ยเสียงครับพี่น้อง เสียงง่ายอยู่ โอ้นี่ ครับพี่น้องนี่ ใหญ่เติบเลยเสียงนี่เกือบพาปรากฏปุ่นละ เอาพี่น้องติดตามต่อไป หลังเล็กดูแล้วมาแล้วหลังเล็ก พี่น้อง หลังนี้ก็โดนแล้วนี่ นี่ นี่นี่ โดนแล้วนี่ ลองเลยครับพี่น้องเอามันยกครับ คันเวทยกอีกแล้วครับนี่ มาแล้วมาแล้วนี่ น่าจะเป็นปลาตอง เดี๋ยวผมขอเอาปลาขึ้นก่อนนะครับเด้อ พี่น้อง ของอิงสักหน่อยเด้อนี่เอาละครับดูแล้วครับ เฮ้ย นี่นี่นี่ ครับนี่ เอาละครับนี่ ทอดชองปลาตองครับนี่ ปลาตองง่ายครับ นี่ โอ้คักเลยนี่ อืม ได้รับแล้วมันขึ้นนี่ก็ได้ตัวนึง โอ้ใหญ่คักตัวนี้ โหใหญ่ได้ตัวนี้ได้ อืม ขันโยกขนาดนั้นเนี่ย อืมปลาโคตัวนี้ ครับเอาละครับนี่ โคครับนี่ มาแล้ว ไม่ตืบนะครับตัวนี้ มาแล้วมันนี่ บินน้ำขึ้นเขา เตรียมที่สามแล้วครับนี่ โห ครับติดตามไปเรื่อยๆครับ เจ้าเลาะดำนา โอ้เบิ่งคันนี่ครับนี่ จมน้ำเลยไม่ปลาไหลบ่ คันนี้ คืออยู่ป่า ผมเดินขึ้นไป คันจมน้ำเลยครับ โอ้ปลาดุกครับนี่ ดุกครับดุก แต่ตายนะครับเนาะแต่มานอยู่เพิ่งตายนี่ โอ้จมน้ำเลย ดุกครับแต้มที่สี่ ไอ้ดุก เพิ่งตายครับนี่ เอ้ามันหมานครับพี่น้องครับนี่ แต้มที่สี่ได้แล้วปลาดุก ปลดก่อน โอ้ยตายไหม ลุ้นน้ำกัน ชิมานอยู่บ่ห้าหลัง ห้าหลังสุดท้าย กลับมาหลังนี่ โดนแล้วครับนี่จะแม่นปลาอย่างนี่ อืม อืมมีคันเบ็ดเลยครับนี่ โอ้โหครับนี่เอา ลุ้นน้ำกันครับปลาอย่าง ยกมาแห้งไปเลยเอานี่ น้องนี่ ปลาตองอีกแล้วครับนี่ แต้มที่สองแล้วปลาตองนี่ โอ้บ่พลาดนะครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้ มาแล้วมื้อนี้นะ อ๋อ เด้ กินลึกเลยตัวนี้ ลึกดึงเลยตัวอ๋อ อ๋อ อ๋อ แต้มสองปลาตองแต้มสี่ สำหรับเช้านี้ ครับนี่สรุปผลงาน รอบเช้าเนาะครับนี่ ปลาสะแงงหนึ่งปลาดุกหนึ่งแต่ตายปลาดุกแต่ครับเพิ่งตายแล้วปลาโคอีกหนึ่งปลาตองสองครับตอนเช้า ตอนกลางคืนผมก็ได้ปลาตอง ตัวนึง กับปลาสะแงงตัวนึงแล้วก็ปลาซึมเฮาตัวนึง นะครับหมานอยู่ครับถือว่าหมานครับมันนี้ ครับขอขอบคุณที่เข้ามา ติดตามรับชม ทางช่องวิถีบ้านนาเนาะครับเนาะ แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานผมต่อไปนะครับเด้อว่ามีคลิปอย่างมาให้เบิ่งอีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด ติดตามให้ผมด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเอ็ดคลิปต่อไป มาให้พี่น้องได้เบิ่ง คลิปหาอยู่หากินเท่านี้ละทุกอย่างครับวิถีบ้านนาพาลุยหากินทุกอย่าง ครับ ผมก็ ขอปิดคลิปไว้สักนี้แหละครับ ครับสวัสดีครับ